ยกที่3ปล่อยตัวครับคู่ที่2ของรายการเราพาแฟนๆมากันที่เวทีมวยกองทัพอากาศตุปะเตมีครับ ศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่5มิถุนายน2566กับผมมังรัตน์ดอกดาวครับ พามาดูคู่ที่2ของรายการครับถ่ายทอดสดทาง KJN 18ครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการปะทะระหว่างสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์ครับ ฝ่ายแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียนครับ น่าสนใจครับจะจบแบบไหนครับในอดีตที่ผ่านมาต้องเรียนให้ผู้ชมได้ทราบครับเคยเจอกันหนึ่งครั้งครับ ไฟนั้นเนี่ยเป็นทางด้านเพชร น้ำเอกครับที่พลาดท่าแพ้คะแนนสิงห์ดำไปแบบสนุกสุดมันครับ สิงห์ดำครับวัย 18 ปีครับจากจังหวัดศรีสะเกษฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ผลงาน2ไฟล่าสุดของเขาครับเอาชนะคะแนน ขอไปครับแพ้คะแนนอิคิวซังสอสละชีพ แพ้คะแนนไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ ที่เวทีมวยอ้อมน้อยเมื่อ 29 เมษายนที่ผ่านมาส่วนกางเกงสีน้ำเงินครับ วัย 15 ปีครับจากจังหวัดนครราชสีมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนครับ สองฟอร์มหลังเขาแพ้ TKO เบอร์ 1สอสละชีพ ไฟล่าสุดครับกลับมาแจ้งเกิดได้เอาชนะคะแนนศิลปะไทยเดชเพชรสีทอง ที่เวทีมวยกองทัพอากาศ เมื่อ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกครับ add ไลน์แท็กเกอร์711มวยพักยกติ๊บมวยครับให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบ 19เลย แน่นอนแหละครับเคยชนะมาหนึ่งครั้งครับเลทเปิดแบบนี้ครับแต่กลางอากาศตอนนี้นี่บรรยากาศน้ำเงินดีเหลือเกินนะขวางหน้ายัดเข่าซ้าย เดินบดเดินชนเข้าไปครับสิงห์ดำขวาหน้าเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าขวายัดเข่าขวาคืนเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าซ้าย ยัดเข่าขวาโอ้ยัดเข่าขวา เอารับสนุกตื่นเต้นบีบหัวใจจริงๆครับคู่นี้ครับ ลุยต่อสิงห์ดำแข้งขวาไปเลย 1-2 ยัดเข่าขวา ฮุกซ้าย ยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายสิงห์ดำยัดเข่าขวา ยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาคืนยัดเข่าขวาโอ้โห เอาแรงมาจากไหนกันครับโอ้ สองยกที่ผ่านมาก็ถือว่าสู้กันแบบนี้ครับแข้งขวา เด้งเข่าขวาสิงห์ดำโอ้ย ลุยต่อสิงห์ดำเบียดเข้าไปสับเข่าขวายัดเข่าซ้ายแล้วก็หักทิ้งลงไป น้ำเอกโอ้โหตอนนี้เสียหายครับเสียหายครับแต่ว่ายังเวลายังเหลืออีกเยอะครับเสียบเข่าซ้ายฟันศอกขวาแล้วก็หมดย ยกที่ 3 ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับเกมเวทียกที่ 4 ครับคู่ที่ 2 ของรายการ สิงห์ดำแดงน้ำเงินเพชรน้ำเอก ตลาดหลักทรัพย์ก็ปล่อยตัวยกที่ 4 ครับแมตช์ไลน์ไทเกอร์ 711 มวยพักยกทิพมวยครับ พลิกกลับมาให้มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ 3 ช่วงตัว ดูครับ ว่ายกนี้นี่ทีมงานที่มุมครับเข้าไปให้น้ำ พักระบบหายใจนี่จะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับสิงห์ดำเบียดต่อยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าขวา แข้งขวาเคาะทองยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวาคืน เสียบเข่าซ้ายหมัดขวาหมัดขวาขวางหน้า ยัดเข่าซ้าย แข้งซ้ายเคาะท้องยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาคือยัดเข่าขวาหมัดขวากระตุกมาโอ้ยดอกนี้ไม่ลงครับลุยต่อสิงห์ดำ ฟันศอกซ้าย ขวายัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายคือหมัดขวาหมัดขวาเสียบเข่าขวายัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายสับศอกซ้ายยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวาคือหมัด 1-2 ยัดเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาโอ้ย สุดมันครับคู่นี้ครับ แข้งขวาหมัดขวาเสียบเข่าขวา แล้วก็หักทิ้งลงไปโอ้โห เหลือกินเหลือใช้ครับไอคิวมวยของเพชรน้ำเอกครับ สิงห์ดำเบียดเข้าไปต่อหมัดขวา แข้งขวาหมัดขวาขวางหน้ายัดเข่าซ้าย สับศอกขวาเพชรน้ำเอกเสียบเข่าขวาสิงห์ดำเสียบเข่าขวาเพชรน้ำเอก และยัดเข่าขวาโอ้โหดูเหมือนยกนี้ครับว่า เกมนี่ไม่เป็นใจให้กับสิงห์ดำเอาซะเลยครับแต่ว่ายังไม่ละความพยายามครับลุยต่อถีบนำเข้าไปแข้งขวาเพชรน้ำเอกหมัดขวา 1-2 ฮุกซ้ายเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายคืน ยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้าย หมัดขวายัดเข่าขวาเสียบเข่าขวาคืนเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายหมัดขวา ยังค่อมไปค่อมมาอยู่ครับหมัดของสิงห์ดำครับยังไม่เข้าเป้าเท่าที่ควรครับ โดนยัดเข่าซ้ายแล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้กรรมการ แกะออกมา ปลายยกที่ 4ครับตอนนี้ครับเบียดต่อ แข้งซ้าย แข้งขวา แล้วก็หมดยกที่ 4ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามมาต่อครับเกมนาทียกที่ 5 ยกสุดท้ายครับคู่ที่ 2 ของรายการครับสิงห์ดำช.ห้าพยัคฆ์แดงน้ำเงินเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียน ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับตอนนี้อยู่ที่ฝั่งน้ำเงินครับไร้ราคา เดี๋ยวออกมาก็ตีกันเชียงหนีครับอาศัยจังหวะ 2ครับคุมเกมคุมสถานการณ์แล้วทางด้านเพชรน้ำเอก มั่นใจในผลงานทั้ง 4 ยกกว่าๆที่ผ่านมาครับ ส่วนทางด้านสิงห์ดำครับยังไม่ละความพยายามครับ นี่ครับ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าต้องควักออกมาให้หมดครับหมัดเท้าเข่าศอก ถ้าหวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์ เสียบเข่าขวา โอ้มาดีเหลือเกินครับวันนี้ครับทางด้านเพชรน้ำเอกครับ เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับไฟนั้นเองสิงห์ดำครับเชื่อว่าต้องมีภาค 3ครับมวยคู่นี้ครับ พยายามจะเร่งเต็มที่ครับสิงห์ดำครับแต่ว่า ทางด้านเพชรน้ำเอกนี่มาดีเหลือเกินครับมานิ่งมาใช้จังหวะ ฝีมือไอคิวมวยครับวันนี้ครับ ก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของสิงห์ดำครับเดินตลอดตั้งแต่ยก 1 ถึงยก 5 ครับ ก็ต้องติดตามครับว่าไฟต์ต่อไปนี่อาจจะมีรีแมตช์กันหนึ่งไฟต์ครับคู่นี้ครับ สกอร์ 1-1 ครับตอนนี้ครับแพ้มา ชนะแต่ว่ายังเกมยังไม่จบครับเหลืออีกประมาณ 20 วินาทีครับ แล้วมายกที่5ยกสุดท้ายครับ น้ำใจนักกีฬาครับสู้กันแบบว่า สุดหัวใจนะครับแต่ว่าพอระฆังยกที่5ดังก็ขอโทษขอโพยครับเป็นอีกหนึ่งภาพที่สวยงามครับกรรมการรวบรวมคะแนนใบที่2ครับ ใบสุดท้ายไม่น่าจะมีอะไรเป็นทางด้านเพชรน้ำเอก บูมเด็กเซียนครับที่ ล้างแก้มือล้างอายได้สำเร็จครับเอาชนะสิงห์ดำช.ห้าพยัคฆ์แบบสนุกสุดมันขาดลอยท้ายๆครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมรดาผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ